เอาละครับ สวัสดีครับนะครับผมวันนี้ตื่นเช้าๆขึ้นมาแล้วนะครับผมเราก็ทำลาบลาบหมูนะครับ ที่จะใส่บาตรพระสงฆ์ ครับมีข้าวเหนียวมีลาบเสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้นะครับ ผมก็คือ นี่เลยครับ Alfalfa Plus ช่วยขับสารพิษออกจากระบบเลือดดีท็อกเลือดบำรุงเลือด และที่สำคัญเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอีกด้วย นะครับผมวิธีก็คือเปิดฝาขวดน้ำออกนะครับ แล้วก็หยดคลอโรฟิลลงไปนะครับ อืมครับนึงครับ นี่เลยนี่เลยอืม นะครับ เดี๋ยวพระจะมาแล้ว นิดนึงนะครับ โอ้คนนี้สติ๊กเกอร์หลุดพอดีเลยครับ ดูนะครับ ความเข้มข้นของเขาตอนนี้ผมจะให้แบบเข้มข้นเลยครับ นี่ครับหัวเชื้อของ Alfalfa Plus ของเรานะครับ นี่ ไหนแล้วไม่บอก นี่นะครับ หัวเชื้อของ Alfalfa Plus ของเรานะครับ นี่ฝานี่นะครับ ผมจะได้สี่ขวดโอ้โหน้ำแข็งเกาะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่เลยครับ นี่นะครับเพื่อสุขภาพที่ดีครับ เดี๋ยวพระอาจารย์ก็มาแล้วและถวายดูสิครับความเข้มข้นของเขา ยอดมากเลยดื่มทุกวันดีทุกวัน Alfalfa Plus นะครับผม นี่นะครับ เขาบอกว่า สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับผม เพราะว่าเราเสียเงินซื้อรถราคาหลักแสนเป็นเรื่องปกติ เสียเงินสร้างบ้านเป็นเรื่องหลักล้านเป็นเรื่องปกติ เสียเงินหลักพันไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าเป็นเรื่องปกติ แต่เสียเงินหลักพันหลัก สองพัน สามพัน ให้กับร่างกายมนุษย์ของเราบอกว่าแพง ลองคิดดีนะครับ สุดท้ายแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั่นเอง Alfalfa Plus ดื่มทุกวันดีทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณและคนที่คุณรัก ไปแล้วครับ